สวัสดีเจ้า วันนี้เดียนมากับเมนูตำมะเขือไข่ต้ม หรือตำบ่าเขือ เป็นอาหารภาคเหนือที่รับประทานง่ายๆได้ประโยชน์จุกๆ เดียนแค่นำมะเขือและพริกหนุ่มไปย่างไฟจนหอม ตำส่วนผสมให้เข้ากันปรุงรสตามชอบ เดียนชอบทำเก็บไว้ทานยาวๆ เพราะว่าลักษณะคล้ายน้ำพริก ทำเก็บใส่ถ้วยปิดฝานำเข้าตู้เย็น ก็สามารถนำออกมารับประทานกับผักสดกรอบกับข้าวเหนียวก็อิ่มท้องกันได้ยาวๆแล้วจ้ะ จดสูตรแล้วทำตามเดียนกันได้เลย ขั้นตอนแรกนำพริกหนุ่มที่ย่างไฟเรียบร้อยแล้วมาปอกเปลือกออกให้หมดนะจ๊ะ ค่อยๆปลอกออกอย่างเบามือจนเหลือแค่เนื้อพริกหนุ่มด้านในนะจ๊ะ ได้แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่มะเขือยาวย่างไฟ หั่นส่วนขั้วออกไปก่อนจ้ะ จากนั้นค่อยๆปอกเปลือกมะเขือยาวออกได้เลย ปอกออกให้เหลือแค่เนื้อมะเขือยาวด้านในได้เลยนะจ๊ะ จากนั้นหั่นเป็นท่อนเท่าๆกันค่ะ เท่านี้ก็พร้อมแล้วเตรียมไปตำมะเขือกันได้เลย ขั้นตอนการตำใส่หอมแดงกระเทียมย่างไฟลงในครก พริกหนุ่มจ้ะ โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดดีแล้วใส่มะเขือยาว ไข่ต้ม โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากันอีกครั้ง เมื่อละเอียดเข้ากันดีใส่กะปิ น้ำปลาร้า เกลือ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีใส่ต้นหอมซอย ผักชี ใบสะระแหน่ คลุกเคล้าส่วนผสมเบาๆให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วง่ายมากพร้อมทานแล้วจ้ะ เสิร์ฟพร้อมทานกับเมนูตำมะเขือไข่ต้มหรือตำบ่าเขือ พร้อมทานแล้วเจ้า มาจอยกันได้เลยเจ้า รับประกันความแซ่บแซ่บแบบคนเมืองเหนืออย่างแน่นอน ใครยังบ่เคยกินต้องลองแล้วนะเจ้า ถ่ายรูปคอมเมนต์อวดกันได้เลยนะ ว่าชอบหรือเปล่านะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า